สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาปลูกพริกหัวเรือนะครับเด้อครับ ปลูกพริกหัวเรือในแปลงกระบะพอเพียงครับ แปลงพอเพียงจั่งใดจะได้เอิ้นว่าพอเพียงครับ ครับ คือใส่เศษวัสดุที่เหลือใช้นะครับ ครับ พวกไม้เก่าๆ สิครับ เอามาตีเป็นแปลงขึ้นมาสิครับ ครับ มาตีเป็นแปลงขึ้นมาสิ เอาดินใส่ครับ เอาดินใส่กระโปงดินครับ ครับ มันดีอย่างหนึ่งก็คือน้ำบ่ท่วมครับ น้ำบ่พัดหนีไหลจังซี่นะครับ ครับ มาเบิ่งครับ พริกเฮา พริกหัวเรือเฮาเป็นจั่งใดครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ เฮาเพาะใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮาเพาะใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่พริกหัวเรือเฮาครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเฮา เพาะออกไปเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ก็ไปปลูกได้เลยครับ ปลูกได้เลยครับ ง่ายๆ ครับ ปลูกง่ายๆ ครับ ตามมา ตามมาครับ เลยครับ ปลูกครับ มาครับ หลุมเฮาก็เตรียมไปเรียบร้อยเลยครับ นี่ หลุมเฮาครับ เป็นไอ้หลุมพอเพียง เฮาก็ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ใส่หยังเรียบร้อยครับ ผสมไอ้ใบไม้ใบหยังเรียบร้อยครับ เฮาก็เทอันนี้ออกมาครับ ครับ เทไอ้พริกหัวเรือเฮาออกมา โอ้ย ฮากหลายขนาดพี่น้องเฮาครับ พี่เบิ่งฮากครับ ฮากหลายขนาดเลยครับ โอ้ ครับ นี่ครับ เฮาก็ปลูกเลยครับ นี่แปลงกระบะพอเพียงเฮาครับ ปลูกลงไปดีเด้อครับเด้อ ครับ ครับ ปลูกลงไปครับ แปลงกระบะพอเพียงเฮา ใส่เศษวัสดุเหลือใช้ในบ้านเฮาเนี่ยครับ แต่เฮาบ่มีไม้แป้นนะ ที่เฮาก็ใส่พวกกกหมากก็ได้ครับ ไม้หมาก ไม้ไผ่ก็ได้ครับ ไม้เป็นแปลงครับ ครับ นี่เป็นแปลงขึ้นครับ แต่ถ้าบ่มีหยังเลย เฮาก็ปั้นเป็นแปลงขึ้นเอาครับ ตีเป็นแปลงขึ้นครับ เป็นแปลงในการเฮ็ดเพาะผักครับ นี่ครับ อีกถุงหนึ่งครับ ครับ ถุงหนึ่งครับ ฮากหลายขนาดพี่น้องเฮานี่ครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่เลยครับ นี่ ถมเลยพี่น้องเฮาครับ นี่ ในแปลงกระบะพอเพียงเฮาครับ พริกหัวเรือครับ ปลูกง่ายครับ ครับ ช่วงนี้ก็กำลังเข้าฤดูฝน กำลังพอดีเลยครับ ฤดูฝนนี่เขากำลังเริ่มปลูกพริกปลูกหยังกันละครับ เริ่มปลูกกันละครับ พี่น้องเฮา ไผมีนาก็เฮ็ดนาครับ ไผมีสวนก็เฮ็ดสวนครับ ครับ เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่กันครับ เขาก็เริ่มลงผลผลิตเขาละครับ ครับ นี่ครับ ฮากหลายๆ พี่น้องเฮาครับ ฮากหลายเลยครับนี่ ครับ ปลูก เฮาก็ปลูกเลยครับ ปลูกใส่ดินนะเฮาครับ เฮาปรุงไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับ ค่อยปรุงเฮาไปเรื่อยๆ เลยครับเด้อพี่น้องเฮาครับ ปรุงดินให้มันร่วนซุย มันเหมาะแก่การเจริญเติบโตของบักพริกครับ ครับ ครับ คือเลียนแบบธรรมชาติให้มันได้มากที่สุดว่าซั่นซะครับ การปรุงดินนี่ครับ คือการเลียนแบบธรรมชาติครับ ครับ มาครับ สิพาปลูกครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องเฮา นี่ ตัวนี้ก็เป็นเศษไอ้ใบไม้นะครับเด้อนี่ครับ เป็นเศษไอ้กกไอ้บักขาม ใบบักขามครับ เอามาใส่ครับ มาปูดินนะครับ มาใส่ครับ ก็ปรับให้มันเรียบร้อยจังซี่ครับ ครับ ครับ นี่ครับ ส่วนหนึ่งครับพี่น้องเฮาครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่จังซี่ครับ ถมจังซี่เด้อ ก็ปรับข้างๆ ให้มันเรียบๆ จังซี่ครับ ถุงจังซี่เก็บออกนะครับเด้อ ถุงพลาสติกจังซี่มันบ่ย่อยสลายครับ บ่ย่อยสลายก็เก็บออกครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ อีกสามหลุมครับ อีกสามหลุมก็แล้วแล้วครับ นี่ ถ้าเฮาเพาะมาเป็นเบี้ยสิมันจะปลูกง่ายครับ ถ้าเฮาถอนมาปลูกมันจะเหี่ยวครับ มันจะเหี่ยว มันจะเหี่ยว แต่เฮาถอนมา เฮาปลูกใส่ถุงสิมันสิบ่เหี่ยวครับ เวลาเฮาปลูกครับ ปลูกก็ง่ายครับ ผู้ลางคนก็ถอนเอามาปลูกครับ ถอนบักเปี้ยมันมาปลูกครับ มาเห็นมันเหี่ยวครับ เฮาก็เฮ็ดหลังคาอีหยังให้มันอีกครับ เฮ็ดหลังคาให้มันอีกครับ เราจะปลูกเฮ็ดหลังคาให้มันเลยครับ เพราะมันอยู่ในถุงอยู่ครับ มันมีดินติดมานำนะครับ คือติดแล้วก็ใหญ่งามเลยครับตัวนี้ครับ ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งครับ ครับ ส่วนหนึ่งครับ นี่สวยงามเลยครับ พริกหัวเรือครับ พริกหัวเรือครับ นี่ครับ บัดนี้เฮาปลูกแล้วเฮาก็เกลี่ยดินพวกข้างๆ ให้มันเสมอนะครับเด้อ เกลี่ยดินข้างๆ ให้มันเสมอ เป็นเกลี่ยดินให้มันเสมอครับ บ่ให้น้ำไปขังนะครับ เวลาหดน้ำมันจะบ่ขังครับ มันจะบ่ขังครับ มันจะพริกเฮาบ่เน่าครับ ครับ ครับ มีเรื่องดีๆ สินำเสนออีกนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ